พาคุณผู้ชมไปเที่ยวเกาะเกร็ด ที่จังหวัดนนทบุรี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel เดี๋ยวเราก็นั่งเรือข้ามฟากไปที่เกาะเกร็ดกันนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้จะไปไหนเราก็ไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะคะคุณผู้ชม อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ ที่เกาะเกร็ดก็จะมีวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาหลายวัดเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ครั้งนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวตลาดกันค่ะ ที่เกาะเกร็ดนี้นะคะของขึ้นชื่อก็จะมีเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นแบบมอญนะคะ แล้วก็จะมีทอดมันหน่อกะลา แล้วก็ขนมไทยๆโบราณนะคะ อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ดูใน YouTube ใน TikTok จะมีหมากฝรั่งมาดาวดองแกงมาไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ทอฟฟี่บาลาโลลี่พ่อขนมโกอ่อนตุบตับ ครับผม ของผมใครมาปุ๊บก็จะดู YouTube จะรู้เลยร้านลุงปุ่นแฟนฉัน
ลุงเลยนะ
ลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคเป็นของฝากเกราะเกร็ด
ร้านแรกเราก็เจอเลยนะคะ ร้านลุงปุ่นแฟนฉัน ขายขนมโบราณย้อนยุคค่ะ ถัดไปก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ขายขนมโบราณย้อนยุคนะคะ ก็จะเป็นขนมแบบไทยๆ แล้วก็แบบสไตล์จีนๆด้วยนะคะ และส่วนใหญ่ที่เขาขายนะคะ ในร้านนี้ก็จะเป็นขนมโก๋ค่ะคุณผู้ชม มีหลายแบบเลยนะคะ อันนี้เลยค่ะของขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดนะคะ ก็คือทอดมันหน่อกะลา ที่เห็นขาวๆเส้นยาวๆนั่นนะคะ ก็คือหน่อกะลานะคะคุณผู้ชม เสียงเพลงเพราะมาแต่ไกลนะคะ คุณพี่เขาร้องเพลงเปิดหมวกช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวนะคะคุณผู้ชม ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่รับวาดภาพล้อเลียนนะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะคุณผู้ชมแค่ 19 บาทเองค่ะ ถึงคิวของคุณพี่ที่ส่งหัวใจ mini heart มาให้นะคะ คุณพี่เขาวาดภาพเร็วมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม วาดแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ แล้วลูกค้านะคะก็เยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ยืนรอต่อแถวกันเต็มเลยนะคะ สหายดินสอนปั้นดินอีก 50 เมตร น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม เขามีการสอนปั้นเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะคะ อีก 50 เมตรก็จะมีร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ ถัดไปก็จะเป็นร้านขนมไข่ปลานะคะ ทำจากลูกตาลแท้ๆเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นขนมโบราณนะคะ ไม่ค่อยจะเห็นมีที่ไหนนะคะ ก็จะมีที่เกาะเกร็ดนี่ละค่ะ
Very nice.
ถัดไปก็จะเป็นขนมไทยโบราณอีกร้านหนึ่งนะคะ จ๊ะจ๋า ขนมหวานเกาะเกร็ด
ร้านเดียวกันค่ะ เอาป้าหนูขอนี่ก่อน
โอ้โห ขนมนะคะ หน้าตาดีดีนะคะ ไม่กล้าทานเลยค่ะ
ร้านจ๊ะจ๋า ขออวดความอร่อยนะครับได้ทานหรือยัง อร่อยมาก
ลุงให้ชิมฟรีนะคะ ร้านขนมไทยโบราณจ๊ะจ๋านะคะ อันนี้ที่ทานก็คือเป็นเม็ดขนุนนะคะ คุณผู้ชมอร่อยมากๆเลยค่ะ ถัดไปเป็นขนมโบราณที่ทานเล่นนะคะ ก็จะเป็นไก่สโลงแล้วก็ถุงทองนะคะ คุณผู้ชม หาทานยากแล้วค่ะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ร้านนี้เป็นร้านหมูสะเต๊ะนะคะ หมูสะเต๊ะเจ๊แหม่มค่ะ กล้วยปิ้งมันปิ้งก็มีนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนค่ะคุณผู้ชม แก้หิวได้นะคะ แล้วคุณลุงบอกว่าอร่อยด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเช่าจักรยานนะคะ ปั่นเที่ยวรอบเกาะเกร็ดได้เลยนะ เจอแล้วค่ะ ร้านสอนปั้นดินนะคะคุณผู้ชม เราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ ราคาไม่แพงนะคะคุณผู้ชม แค่100 บาทเองค่ะ
นิ้วชี้นิดเดียว
นิ้วชี้
ชี้มาข้างหน้านิดหนึ่งชี้มาแบบเอียงนิดนึงใช่ครับเอียงนิดนึงใช่แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเองเขาจะผายออกมา อยากให้มันบานแบบนี้เราก็กดเพิ่มได้
อ๋อได้แล้วได้แล้วเริ่มเครียดแล้วเนี่ย
ได้ดันมาข้างหน้าให้นิ้วมันยาวๆครับ
อุ๊ยมันเอียง
It depends on how long it takes you to make one of your little pots.
โอเค ได้น่าจะได้แล้วล่ะครับน่าจะสวย
จะดัดเป็นแบบนี้ไหมหรือว่า
อ๋อไม่ต้องครับ นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ข้างในมันเบี้ยวๆนิดนึง
ดีนะคะคุณผู้ชมมีกิจกรรมดีๆ สอนปั้นดิน เป็นการอนุรักษ์ไปด้วยนะคะคุณผู้ชม เดินในตลาดนะคะก็จะมีของขายทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะมีทั้งของกินของใช้เสื้อผ้างานศิลป์งานอาร์ต ร้านนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะคุณผู้ชมมีหลายอย่างนะคะ3กระปุก100ค่ะ ราคาไม่แพงเลยค่ะคุณผู้ชม ร้านนี้ก็จะเป็นของใช้งานไม้นะคะคุณผู้ชม เจ้าของร้านก็นอนเฝ้าอยู่บนหลังตู้นี่นะคะ
เห็นแมวไง เห็นหมาไงล่ะ ทำไมลูก พี่เขาอยู่ในนี้มันออกไปไม่ได้หรอก
เจ้าถิ่นไม่พอใจนะคะ เจอแล้วนะคะ นี่ไงคะ ของขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดก็คือเครื่องปั้นดินเผานะคะ เขาจะมีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวเลยนะคะคุณผู้ชม สวยงามมากเลยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่เป็นแลนด์มาร์คของเกาะเกร็ดนะคะ ก็คือเจดีย์เอียงค่ะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ